สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง FEELFERNChannel นะคะ วันนี้มาในเขาเรียกว่า character และบทบาทของสาววิศวะคนหนึ่ง สาววิศวะหนึ่ง <laughs> เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction นะคะ เป็น teaser แล้วก็ Official Trailer นะคะ ของซีรีส์วายที่เขาเรียกว่ารอคอยกันมาแบบสุด 2 ปี 2 ปีได้นะคะ กับการรอคอยเรื่องนี้ก็คือเรื่องกลรักรุ่นพี่นั่นเองนะคะ ปรบมือค่ะ รอมานานมากนะคะ จากตอนแรกที่เป็นมินิซีรีส์ใช่ไหม แล้วตอนนั้นก็คือชอบมาก แต่ว่าณตอนนั้นที่เป็นมินิซีรีส์เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นแบบ รายละเอียดของตัวละครที่มันชัดมากด้วยความที่ตอนนึงแบบ 10 นาทีนึกออกปะ ทีนี้เราจะได้จุใจกับซีรีส์แบบ full แบบเต็มเรื่องไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาดูตัว teaser ก่อนที่ได้ปล่อยไปแล้ว น่าจะประมาณ 3 เดือนที่แล้ว กับตัว Official Trailer นะคะ ที่เพิ่งปล่อยออกมาเดี๋ยวไปที่ตัว teaser ก่อนแล้วกันเนาะ จะเปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะทุกคน พร้อมเป้า ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูเลยค่ะ
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถแล้วกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานไปยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง
อุ้ย ยาวอยู่นะ
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง น้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่เหนือ พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
แป๊บเดียวจะ3 ปีแล้ว
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
โอ้
น้องมาร์คพี่วี
Love Mechanic
กูรู้ว่าที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
จบไปแล้วนะคะกับ teaser กลรักรุ่นพี่ เฮ้ย จริงๆแล้ว teaser เนี่ยก็ดูโอเคแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตัว teaser เขาไปถ่ายที่สถานที่จริงไหม ใดๆคือสะพานขาวเมื่อกี้คือยาวอยู่เด้อ มันสามารถกั้นหายใจจากต้นสะพานไปถึงปลายสะพานได้จริงๆหรอ มีใครที่เป็น ชาวขอนแก่นไหมคะ ใช่ไหม อันนี้คือเรื่องราวในเรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดมันเกิดขึ้นที่มอขอนแก่นหรือเปล่า สำหรับตัว teaser เมื่อกี้ก็ดีแล้วนะ แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็น Official Trailer เนี่ยคือมันจะต้องแบบดีกว่าหรือเปล่า อุ๊ย คาดหวังหรือเปล่า คาดหวังหรือเปล่า บ้าจริง ไปดูเลยดีกว่า
พี่บาครับ ผมรักพี่ครับ
ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
พี่บ่าว
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
โอ้
กูรุ่นพี่มึงนะ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดเนี้ย
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วเนี่ย
ทำไมพูดงั้นล่ะ
สไตล์เด็กวิศวะค่ะ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
จะ3 ปีแล้ว
เฮ้ยน่ารักนะ
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
เอา
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับไปด้วย ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวเอาบอก เป็นเด็กดีถ้าไม่เลือกกินนะครับ
พี่วีอย่าร้ายนะ วีได้ปะเสื้อช็อปปะ
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วยขอนอนกอดน้องมาร์คได้ปะ
ก็ถ้าแค่กอดอะนะ
อุ้ย อุ้ยบ้านะบ้านะ อุ้ย
กูจะไปเลิกกับพลอย
ผมจะรอนะ
เกิดเรื่องมาก
ครับพลอย
พลอยขอโทษ เรากลับมาคบกันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แต่มันคือความจริงที่ในวันนั้น ฉันเข้าใจผิดเองมาทุกอย่าง
อุ้ย
สุดท้ายเธอเพียงแค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจ
โอ้ยพี่เหนือ
ต้องเสียน้ำตา เพราะคิดและฝันไปไกล
กูทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
จนลิบตา
กูไม่เหลือใครแล้ว
ผิด
สวมน่ะ
ซ้ำไปซ้ำมา
อุ้ย อุ้ย
สำหรับผมอะ พี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลงคิดว่าเธอคงมา
อุ้ยยังช็อกอยู่เลยมอไซค์ล้มเหรอ
เพื่อจะรักกัน
อุ้ย มิถุนา เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะ เดือนนี้เดือนอะไร ในที่สุดเราก็จะได้ดูแบบเต็มรูปแบบทุกคนมินิซีรีส์มันไม่อิ่มมันไม่เต็มแต่ขนาดมินิซีรีส์มันก็ยังสนุกขนาดนั้นอะ อันนี้มันเป็นแบบเวอร์ชั่นเต็มอะ คาดหวังอยู่นะแต่ว่ามันก็น่าจะคาดหวังได้อยู่นะ นึกออกใช่ไหม คือว่า หุยเข้มข้นอะเข้มข้นอะน่าจะเข้มข้นมากทุกคนตายละ ทิชชู่ต้องเข้าแล้วไหมอย่างเงี้ยน้ำตาพรากแน่ คือเราเคยอ่านนิยายมาแล้ว อันเนี้ยเพราะว่าตอนที่ดูมินิซีรีส์ใช่ไหมแล้วมันแบบ มันดีก็เลยไม่ไหวต้องไปหานิยายมาอ่านแล้วพออ่านนิยายปุ๊บก็แบบ เฮ้ย ในมินิซีรีส์อ่ะมันแบบ มันหายไปเยอะมากเลยนะ อยากให้เป็นซีรีส์เต็มมากเลยแล้ววันนี้วันที่รอคอยนะคะ กว่า2ปีซีรีส์เต็มมาแล้วดีใจมากแล้วก็เราก็คืออยากจะดูว่าแบบ เฮ้ยมันจะถ่ายทอดเรื่องราวที่มันอยู่ในนิยายออกมาเป็นรูปแบบของซีรีส์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ติดตามมากๆแล้วในที่สุดเดือนหน้าทุกคนเดือนหน้าจะได้ดูแล้วฉันน่ะรอเลยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ฉากที่พี่วีจูบกับพลอยอ่ะ ที่น้องมาร์คมาเห็นน่ะ ขนาดแค่เมื่อกี้คือน้ำตาจะไหลคือแบบจุก โหแล้วถ้าเป็น ถึงฉากนั้นจริงๆนะโอ้โหไม่อยากจะคิดหรอก เฮ้ยแต่ว่า ดีขอดูอีกรอบนึง
พี่บาครับ ผมรักพี่ครับ
ไหนว่ามึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนกูแล้วไง
มึงเสือกเหี้ยอะไรวะ
กูรุ่นพี่มึงนะ
นี่ไม่คิดเลยนะครับว่าพี่วีเนี่ยจะมีแฟนสวยขนาดนี้
ชอบจังเลย ยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว
เดือนกับดาว
งั้นล่ะ
สไตล์เด็กวิศวะค่ะ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยัง
จะ3 ปีแล้ว
วีเราห่างกันสักพักได้ไหม
อยู่กับกูก่อนได้ไหม รอฝนหยุดดีกว่าเผื่อได้คนซ้อนกลับด้วย ให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยวบอก
เป็นเด็กดีต้องไม่เลือกกินนะครับ
เฮ้ยพี่วอเล่นน่ารักอ่ะ
ต่อจากนี้มึงต้องเรียกกูว่าพี่และแทนตัวเองว่าน้อง เฮ้ย หอมดีว่ะ มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย
ช่วงนี้นี่มึงสองคนนี่คือตัวติดกันตลอดเลยเนาะ
ก็ตอบแทนไงที่มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
หรือว่ามึงอยากให้กูเข้าไปดูซีรีส์ด้วยขอนอนกอดน้องมาร์คได้ปะ
ก็ได้ก็กอดนะ
ว้า วิ มันเกินไปอยู่นะดิมันเขิน
ครับพลอย
พลอยขอโทษ เรากลับมาคบกันได้ไหม
แต่มันคือความจริงที่ในวันนั้น
วิ
ฉันเข้าใจผิดเอง
เพลงก็ดีนะเนี่ย
ทุกอย่าง สุดท้ายเธอเพียงแค่ผ่านมา มันจึงทำให้ใจต้องเสียน้ำตา เพราะคิดและฝันไปไกล
ทิ้งกูไปแล้วอ่ะ ไม่เหลือใครแล้ว
หวัง
โหเนี่ย
Summer
สำหรับผมอะพี่ก็เป็นแค่รุ่นพี่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ
หลงคิดว่าเธอเข้ามา
หุยสะพานเมื่อกี้คือยาวมากนะ
เพื่อจะรักกัน
กลรักรุ่นพี่ LoveMechanics รอเลยค่ะรอเลยทุกคน ไม่พลาดแน่นอนเรื่องนี้นะคะ สาววิศวะคนนี้จะรอดู กลรักรุ่นพี่ น่าจะสนุกนะทุกคน มันเป็นซีรีส์แบบ ไม่ใช่แบบหวานกรุบละอันนี้จะเป็นแบบดราม่าละร้องไห้น้ำตาไหลอย่างนี้ แป๊บเดียวเท่านั้น2ปีเรารอได้เดือนเดียวจิบจิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง FEELFERNChannel ก็จะ react เรื่องกลรักรุ่นพี่แน่นอนแล้วมาดูซีรีส์ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันค่ะบ๊ายบาย